ทุกคนครับ Samsung แย้มจอพับ AI ใหม่ ทั้ง Z Fold 7 Flip 7 และรุ่น FE เตรียมเผยโฉมงาน Unpacked กรกฎาคมนี้ สเปคเด็ดและความจัดเต็มจะเป็นอย่างไร ต้องติดตาม พบผู้ท้าชิงจอพับ vivo X Fold5 ดีไซน์บางเฉียบ สเปคแรง กล้องเทพ แบตอึด เตรียมเปิดตัวกรกฎาคมนี้ จะเขย่าตลาดได้หรือเปล่า อัปเดตล่าสุดพร้อมกันในวันเปิดตัวครับ ห้ามพลาด ปิดท้ายด้วย vivo T4 Ultra จอโค้ง 1.5K กล้องซูมเทพ พลัง Dimensity Plus และ AI อัจฉริยะ เตรียมเผยโฉมที่อินเดียก่อนครับ สเปคเต็มและราคาจะเป็นอย่างไรมาดูกัน เหมือนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ วิดีโอสั้นๆ จะจุดกระแสความตื่นเต้นระดับโลกได้หรือเปล่า กับการก้าวกระโดดครั้งใหม่ของเทคโนโลยีมือถือ Samsung Electronics เพิ่งทำแบบนั้นครับ ด้วยการปล่อยทีเซอร์สุดลึกลับ บอกใบ้ถึงอุปกรณ์จอพับปฏิวัติวงการ แล้วแว็บเดียวที่เห็นนั้นซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง เกี่ยวกับวิวัฒนาการสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปของพวกเขา คลิปสั้นๆที่เผยแพร่บน Newsroom ของ Samsung โชว์ภาพสมาร์ทโฟนพับครึ่งได้เหมือนหนังสือเลยครับ ภาพนี้บอกเป็นนัยยะถึงการพัฒนาครั้งใหญ่ของโทรศัพท์จอพับรุ่นใหม่ บ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงดีไซน์และฟังก์ชันครั้งใหญ่กำลังจะมา ให้ผู้บริโภคทั่วโลกได้ตั้งตารอแน่นอน ด้วยคำมั่นเรื่องจอที่กว้างขึ้น และกล้องประสิทธิภาพสูง Galaxy Z Fold 7 และ Z Flip 7 คือดาวเด่นที่หลายคนคาดหวัง Samsung วางแผนจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน Galaxy Unpacked ช่วงฤดูร้อนนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นที่นิวยอร์กเดือนกรกฎาคมครับ อะไรคือนิยามของประสบการณ์ระดับ Ultra ในตลาดมือถือปัจจุบัน โดยเฉพาะกับดีไซน์จอพับสุดล้ำ Samsung บอกว่ามันเป็นมากกว่าแค่การอัปเกรดสเปคครับ แต่การหลอมรวมฮาร์ดแวร์ระดับท็อป ประสิทธิภาพขั้นสุด และ AI ที่ผสานเป็นหนึ่งเดียว สิ่งนี้จะทำให้เป็นจริงได้ไหม ความต้องการจอใหญ่ขึ้น กล้องดีขึ้น และ AI ล้ำๆชัดเจนมากๆครับ Samsung ตั้งเป้าต่อยอดโจทย์นี้ด้วย AI ที่ทำงานราบรื่น ปรับแต่งมาเพื่อจอพับโดยเฉพาะ ฟีเจอร์อาจปรับเปลี่ยนตามการหมุนจอ มอบประสบการณ์ที่ฉลาดและตอบสนองดีขึ้น อุปกรณ์ Ultra นี้เป็นส่วนหนึ่งของ Galaxy Premium พร้อมมอบประสบการณ์ศูนย์รวมความบันเทิงที่สมจริง พื้นที่การทำงานที่กว้างขวาง หรือขุมพลังสำหรับการทำงานหลายอย่าง เครื่องมือ AI จะช่วยยกระดับการส่งข้อความ การท่องเว็บ และการเล่นเกม เปลี่ยนวิธีที่ผู้ใช้ตอบโต้กับอุปกรณ์มือถืออัจฉริยะของพวกเขาครับ ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีจะขยายตลาดจอพับระดับไฮเอนด์ได้อย่างไร เพื่อให้ผู้คนเข้าถึงได้กว้างขึ้น ดูเหมือนซัมซุงกำลังจะแตกลายผลิตภัณฑ์ครับ มีข้อมูลการรับรองเผย Z Fold 7 Z Flip 7 และรุ่น FE ใหม่ลึกลับ Galaxy Z Flip 7 FE รหัส SMF761B เน้นความคุ้มค่า คาดว่าฟีเจอร์จะคล้ายกับ Z Flip 5 แต่ใช้ชิปคนละตัว พร้อมกันนี้ยังมี Z Fold 7 Ultra รหัส SMF966B ที่ถูกพูดถึงครับ อาจมาพร้อมตัวเครื่องบางเฉียบเพียง 4.54 มิลลิเมตรตอนกางออก และจอใหญ่ขึ้น ส่วน Z Fold 7 รุ่นมาตรฐาน เน้นอัปเกรดจอและชิปเซ็ตครับ หรือว่าอาจจะมีจอนอก 6.5 นิ้ว และจอหลัก 8.2 นิ้ว ด้าน Z Flip 7 ก็ได้จอใหม่ ชิปใหม่ พร้อมแบตที่ใหญ่ขึ้นด้วย แต่ Z Fold 7 ยังอาจใช้แบตเตอรี่ 4,400 มิลลิแอมป์เท่าเดิมนะครับ เมื่อไหร่ Samsung จะเผยโฉมอุปกรณ์จอพับที่ทุกคนรอคอย พร้อมความสามารถ AI สุดล้ำที่ประสานเข้ามา ทุกสายตาจับจ้องไปที่งาน Unpacked เดือนกรกฎาคม วงในกระซิบว่าจะเป็นวันไหน และมี gadget อะไรเปิดตัวอีกบ้าง งาน Unpacked เดือนกรกฎาคมนี้ คาดว่าอาจจะเป็นวันที่ 10 กรกฎาคมครับ คือเวทีเปิดตัวจอพับรุ่นใหม่ และอาจจะมี Galaxy Watch 8 Series ด้วย การเน้นหนักไปที่คุณสมบัติ Galaxy AI ที่ปรับมาเพื่อจอพับโดยเฉพาะ ได้รับการยืนยันแล้วสำหรับ Z Fold 7 Ultra รุ่นใหม่ครับ ข้อมูลเรื่องความจุเริ่มต้นที่ 216 GB สำหรับ Z Fold 7 และ Z Flip 7 ส่วนรุ่น FE อาจจะมีรุ่น 128 GB และ 256 GB ให้เลือก สีสันก็มีทั้งสีดำ น้ำเงิน เงิน และแดงคอรัลสดใส ทุกรุ่นรองรับการเชื่อมต่อ 5G เพื่อประสิทธิภาพที่รวดเร็วทันใจครับ จอพับรุ่นใหม่จะท้าชนยักษ์ใหญ่ในตลาดได้จริงหรือ แม้แต่กับรุ่นล่าสุดของ Apple vivo X Fold 5 ที่กำลังจะมาถึง ข้ามเลขรุ่นเพื่อบอกว่านี่คือการก้าวกระโดด ตั้งเป้าทำเช่นนั้นเลยครับ อะไรที่ทำให้ทายาท X Fold 3 รายนี้ เป็นผู้ท้าชิงที่น่าจับตา ด้วยน้ำหนักเพียง 219 กรัม vivo แย้มว่า X Fold 5 เบากว่ารุ่นก่อน แถมภาพโปรโมทยังเทียบกับ iPhone 16 Pro Max บอกใบ้ถึงความบางที่สู้ได้สบายๆสำหรับจอพับเจนใหม่นี้น่าสนใจมากครับ เมื่อมีทั้งทีเซอร์และผู้บริหารออกมาเทียบสเปค การมาถึงของ X Fold 5 ก็คงอีกไม่นานแล้วครับ อุปกรณ์นี้ไม่ใช่แค่อัปเดตธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนมาตรฐานวงการ ท้าชนเจ้าตลาดจอพับพรีเมียมด้วยสเปคสุดท้าทาย อุปกรณ์จอพับที่ซับซ้อนและจะบางเฉียบสุดๆได้อย่างไร โดยไม่ลดทอนความแข็งแรงทนทาน vivo X Fold 5 คือโจทย์วิศวกรรมที่น่าทึ่งครับ สัดส่วนตามข่าวลือนี้จะเปลี่ยนนิยามมือถือจอพับไปเลยไหม ลือกันว่าตอนกางออกจะบางแค่ 4.3 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนตอนพับก็บางเฉียบ 8.7 มิลลิเมตรหรือ 9.33 มิลลิเมตรทำให้บางกว่า X Fold 3 ที่หนา 10.2 มิลลิเมตรและใกล้เคียง iPhone 16 Pro Max ที่หนา 8.25 มิลลิเมตรครับ นอกจากความบาง โพสต์เวยป๋อทางการของ vivo ยังพูดถึงกลไกบานพับแบบ Tree Proof ด้วยครับ ซึ่งสื่อถึงความทนทานที่มากขึ้น บวกกับข่าวที่ว่าอาจจะเบากว่า 219 กรัมของ X Fold 3 X Fold 5 เล็งทั้งความหรูและความทนทานที่ใช้งานได้จริง ผู้ใช้คาดหวังพลังและความอึดระดับไหน จากจอพับเรือธงรุ่นล่าสุดของ vivo อย่าง X Fold 5 นอกเหนือจากดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแล้ว เครื่องนี้จะแรงพอสำหรับงานหนักๆ และใช้งานได้ทั้งวันหรือเปล่า ภายใน X Fold 5 คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon8Gen3 ครับ ชิปทรงพลังนี้จับคู่กับแรมจัดเต็ม 16 กิก และพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ 512 กิก รับประกันความเร็วและความลื่นไหลระดับเรือธง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ให้พลังงานสำหรับประสิทธิภาพทั้งหมดนี้ ถือว่าเยอะมากสำหรับมือถือจอพับครับ รองรับชาร์จไวมีสาย 90 วัตต์ เติมไฟได้รวดเร็ว พร้อมชาร์จไร้สาย 30 วัตต์ สะดวกสบาย ลดเวลาการหยุดชะงักครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
นอกจากพลังและความบางเฉียบแล้ว vivo X Fold5 จะมัดใจผู้ใช้ด้วยภาพและกล้องได้อย่างไร มีเทคโนโลยีจอและระบบกล้องสุดล้ำอะไรบ้าง และจะเปิดตัวพร้อมคู่หูตามข่าวลือเมื่อไหร่กัน X Fold5 มาพร้อมจอด้านใน AMOLED แบบพับได้ ขนาด 8.03 นิ้ว ความละเอียด 2K Plus สุดอลังการ ทั้งจอในและจอนอกเป็น LTPO OLED ขนาด 6.53 นิ้ว ต่างก็มี refresh rate สูง 120 Hz ลื่นไหลทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะกางออกดูเต็มตา หรือพับไว้ใช้งานด่วนๆ ระบบกล้อง 5 ตัว ประกอบด้วยกล้องเซลฟี่คู่ 32 ล้าน และชุดกล้องหลังอเนกประสงค์ กล้องหลัก 50 ล้าน Sony IMX 921 Ultra Wide 50 ล้าน และ Telephoto 50 ล้าน Sony IMX 882 ซูม 3 เท่ามี OIS หรือว่าจะเปิดตัว 10 กรกฎาคม พร้อม X 200 FE ครับ เมื่อไหร่ที่แคมเปญทีเซอร์จะกลายเป็นความตื่นเต้นที่จับต้องได้สำหรับผู้บริโภคที่ตั้งตารอ vivo T4 Ultra กำลังก้าวสู่สปอตไลท์แล้วครับ เมื่อวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอินเดียมาถึง เราคาดหวังอะไรบ้างจากการมาถึงและการวางจำหน่ายช่วงแรกได้บ้าง ปักหมุดปฏิทินรอไว้เลยครับ 11 มิถุนายนนี้ คือวันที่ T4 Ultra จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอินเดียครับ หาซื้อได้ทาง Flipkart ร้านค้าออนไลน์ของ vivo เอง และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการบางแห่งด้วย รับรองว่าเข้าถึงง่ายแน่นอนสำหรับผู้ที่สนใจ ทีเซอร์เผยถึงสีสันตัวเครื่องที่น่าสนใจ สีดำสุดคลาสสิก และลายหินอ่อนขาวสลับน้ำตาล ที่เรียกอีกชื่อว่า Phoenix Gold ตัวเครื่องมีโมดูลกล้องวงรี หรือทรงแคปซูลที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วยนึกถึงดีไซน์ของ vivo T3 Ultra รุ่นก่อนหน้าเลยครับ จอสมาร์ทโฟนสำคัญแค่ไหนต่อประสบการณ์ใช้งานโดยรวม ในโลกยุคดิจิตอลที่เน้นภาพสวยๆ แบบนี้ vivo T4 Ultra ให้คำมั่นถึงประสบการณ์ระดับพรีเมียม เทคโนโลยีจอภาพอะไรบ้างที่ทำให้โดดเด่นกว่าคู่แข่ง รุ่นนี้ใช้ P-OLED โค้ง 4 ด้าน 1.5K ขนาด 6.67 นิ้ว ให้สีสันสดใสและรายละเอียดที่คมชัด refresh ลื่นไหล 120 Hz ช่วยให้ภาพเคลื่อนไหวเนียนตา ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือไถฟีดทั่วไป ก็ตอบสนองไวสุดๆครับ จอน่าทึ่งนี้ยังมีความสว่างสูงสุดที่ 5,000 ถึง 6,000 nit มองเห็นชัดแม้อยู่กลางแจ้ง พร้อม Eye Care Certification เทคโนโลยี Anti Flicker 3,840 Hz และ SGS Low Blue Light ช่วยดูได้นานสบายตา ระบบกล้องสมาร์ทโฟนจะให้ทั้งพลังซูมสุดยอด และความคมชัดในทุกสถานการณ์ได้จริงหรือ vivo T4 Ultra ก้าวขึ้นมาพร้อมชุดกล้องสุดเด็ด อะไรที่ทำให้ศักยภาพการถ่ายภาพโดดเด่นในตลาดนี้ กล้อง periscope telephoto 50 ล้าน Sony IMX 882 ให้ซูม optical 3 เท่า และ macro telephoto 10 เท่า ครั้งแรกในกลุ่มนี้นะครับ มี OIS และซูมดิจิตอลสูงสุด 100 เท่าด้วย ให้ความคมชัดอเนกประสงค์ ตั้งแต่ระยะไกลสุดถึงใกล้สุดครับ กล้องหลัก 50 ล้าน Sony IMX 921 มี OIS และกันสั่นระดับกล้อง CIPA 4.5 กล้อง Ultra Wide 8 ล้าน และกล้องหน้าความละเอียดสูง 50 ล้าน ช่วยถ่ายภาพสวยทุกมุมมอง เสริมด้วยเทคโนโลยี Bionic Spectrum ด้วย อะไรคือขุมพลังที่แท้จริงของสมาร์ทโฟนยุคใหม่ ที่เปลี่ยนจากเครื่องมือสื่อสารเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ vivo T4 Ultra ผสานฮาร์ดแวร์ทรงพลังกับซอฟต์แวร์ล้ำสมัย องค์ประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบได้อย่างไร เพราะมันขับเคลื่อนด้วยชิป MediaTek Dimensity 9300 Plus ทำคะแนน AnTuTu ได้เกิน 2 ล้านครับเขาจะมี RAM LPDDR5X 8 GB พื้นที่เก็บข้อมูล UFS 3.1 และแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็ว 90 วัตต์ มั่นใจได้ในประสิทธิภาพที่ลื่นไหลและชาร์จไวครับ ทำงานบน Android 15 กับ Funtouch OS 15 มาพร้อมเครื่องมือ AI เช่น AI Erase คาดว่าราคาประมาณ 30,000 ถึง 35,000 รูปี ตีเป็นเงินไทยก็ 11,000 บาทครับ อาจมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP69 หรือ IP64 เพิ่มความคุ้มค่าด้วยนะครับ โดยสรุปครับ Samsung เตรียมยกทัพจอพับ Z Fold 7 Flip 7 และรุ่น FE บุกตลาด กรกฎาคมนี้ พร้อม AI สุดล้ำ และสเปคการอัปเกรดใหม่ในงาน Unpacked ที่ทุกคนรอคอย ส่วน vivo ก็ไม่น้อยหน้า ส่ง X Fold 5 จอพับดีไซน์บางเฉียบ สเปคเรือธง กล้องจัดเต็ม แบตอึดทรงพลัง ท้าชนทุกแบรนด์เลย เตรียมเผยโฉมเร็วๆนี้ น่าจับตามองมากครับ ปิดท้ายด้วย vivo T4 Ultra ที่เปิดตัวในอินเดีย ชูจุดเด่นจอโค้ง 1.5K กล้องซูมเทพ 50 ล้าน ชิป Dimensity 9300 Plus และ AI จัดเต็มอีกรุ่นครับ น่าจับตามองทุกรุ่นเลยนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ